ข้าวทิพย์ เมียวมา โอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วหาหอยเสร็จแล้ว นู่นค่ะ วันนี้ดิฉันก็เซ็กซี่มากเลยใช่ไหมคะ ขอคะแนนไลค์ด้วยนะคะนิดนึง เอาข้าวทิพย์ดูดมือด้วยอ่ะ ดูจีดูจี You are sexy.